TakleeGenesis ในเรื่องเนี่ยมันคือโครงการทดลองของสหรัฐอเมริกาสมัยยุคสงครามเวียดนามแล้วล่ะ
Action!
กว่าจะมาเป็นบทหนังเป็น story นี้ขึ้นมาได้เนี่ยนานมากเหมือนกันนะก็เก็บเล็กผสมน้อยพี่จะเป็นคนแบบมี จดเอาไว้เก็บเกิดไอเดียอะไรก็จะจดเป็น bullet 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 ไว้จดไว้เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยวันหนึ่งก็จะหยิบมันขึ้นมา ค่อยขยายมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าไอเดียพวกเนี้ยแบบอยู่ในที่จดของเราแบบเยอะมากมีก้อนอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วทุกอย่างมันดูสามารถ connect กันได้หมดด้วยความที่ ชอบหนังไซไฟอยู่ละ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะติดตามอ่านบทความนั่นนี่นู่นเนาะเกี่ยวกับแบบโลกจักรวาลอวกาศ
น่าจะต้องใช้อีกอย่างหนึ่ง ใช่ที่เขามี
มิติต่างๆอะไรพวกนี้มันจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เร้นลับลี้ลับ
ใช้ เขา แสงไกลแบบ ไกลลิบๆเลยอ่ะแล้วก็
พอๆกับเรื่องผีเลยนะ
ว่า
ในจุดหนึ่งเรากลับสนใจเรื่องพวกนี้มากกว่าว่าแบบ
อุ้ย
เรื่องผีมันยังมีคำตอบที่เรายังรู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็จริงแต่ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่มันแบบเหนือความเป็นจริงแต่สำหรับงานหนังวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคำตอบมันไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าความเป็นไปได้มันจะต้องถูกอธิบายด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างและสิ่งนี้คือเสน่ห์ของความเป็นวิทยาศาสตร์
อยู่ปะวะ การ